วันนี้ฝากข้อคิดไว้กับคุณโยมทุกๆท่านนะ พุทธศาสนสุภาษิตที่เราเคยชินกัน ที่ท่านบอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ว่ามีพุทธศาสนสุภาษิตที่ต่อท้าย ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอีกนะก็คือท่านบอกว่า บุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว ตนที่ฝึกดีแล้วย่อมเป็นที่พึ่งให้กับตัวเรา อันนี้หมายความว่ายังไงก่อนที่เราจะพึ่งตัวเองได้ เราต้องฝึกตัวเองก่อน เรา ดูอย่างตัวอย่างนักกีฬาก็ได้นะ กว่าเขาจะได้เหรียญทองเนี่ยเขาก็ต้องมีการฝึกฝน ถ้าเกิดว่าไปแข่งโดยที่ไม่ได้ฝึกฝนก็ ไม่มีทางจะชนะไม่มีทางจะได้เหรียญทองไปได้ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคนเราเหมือนกันนะ บางทีเกิดมาจากที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ ก็ฝึกเราแบบหนึ่ง ฝึกให้กวาดบ้านฝึกให้ล้างจานล้างชาม ฝึกให้ถูบ้านฝึกให้รดน้ำต้นไม้ อันนี้ก็ฝึกแบบหนึ่งพอไปถึงโรงเรียนคุณครูก็ฝึกอีกแบบหนึ่ง ฝึกให้หัดอ่านเขียนหนังสือ ฝึกให้ทำกิจกรรมต่างๆน้อยใหญ่ พอโตขึ้นจบการศึกษาแล้วไปทำงานที่ทำงานก็ฝึกอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือตัวเราต้องฝึก ตัวเราเองด้วยนะทั้ง ในกิจการในทางการงาน ภายนอกนะแล้วก็ สิ่งที่เป็น งานภายใน งานภายนอกก็ได้รับ เงินทองมาเป็นเครื่องที่ชูชุบอุปถัมภ์ชีวิตของเรา งานภายในเราก็จะได้รับ ภูมิคุ้มกันทางจิตใจนะ ป้องกันให้ จิตใจเรานะ ไม่ทุกข์ เมื่อวานนี้ก็มี <coughs> ลูกศิษย์ เป็นทิศเนี่ยที่เคยบวชนั่นแหละ นำบทกลอนมาให้อ่าน เป็นบทกลอนเกี่ยวกับ ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาด ช่วงโควิด -19 โควิด -19 ก็ทำให้การทำบุญ ไม่เหมือนเดิม วัดวา ศาลาก็คงจะ เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวไม่มีญาติโยมมาทำบุญ แล้วก็ ตอนท้ายของบทกลอนก็บอกว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่ ยากลำบากสักหน่อย ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ปีหน้าปีหน้าฟ้าใหม่ ก็ขอให้พวกเรานะเจอแต่สิ่งดีๆ เราก็บอกกับ ทิศว่าอันเนี้ยบทกลอนแบบเนี้ย มันไม่ใช่แนวคิดในทางพระพุทธศาสนา แต่มาบอกว่าจริงๆแล้วเราต้องหัด คิดใหม่ หัดคิดใหม่ก็คือว่า ในส่วนของเราที่เป็นพระ ญาติโยมมาน้อยก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มีอาหารฉันตามอัตภาพไป แล้วก็วัดก็สงบเงียบสงบดีด้วยซ้ำ เราก็จะได้ภาวนาปฏิบัติธรรม กิจกรรมอะไรที่เป็นภาระทางศาสนกิจก็น้อยลงก็ยิ่งดี ยิ่งเกื้อกูลให้วัดเราก็สงบ ก็เกื้อกูลให้ปฏิบัติธรรม แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้อนรับญาติโยมไม่ใช่ แต่หมายความว่ามันก็ย่อมเกิดผลดีอยู่ โยมมาวัดน้อยลงก็ดีอีกแบบหนึ่งก็คือวัดมันก็มีความ เงียบสงบมีความวิเวก แล้วเราจะไปรอให้ ถึงปีหน้าปีไหนแล้วถึงจะมีความ สุขแล้วก็มองปัจจุบันว่าเป็นปัจจุบัน ที่มันมีความทุกข์ อันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่อยู่ ก็เลยได้บอกกับทิศว่า ขึ้นชื่อว่าโลกใบนี้นะมันก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นของประจำโลกใบนี้นะ โรคเก่าไปโรคใหม่มาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอย่างนั้นนะ มันเป็นสัจธรรม การที่เราไปมองสิ่งที่เป็นสัจธรรมอย่างนี้ ว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษแล้วเราก็หวังให้มัน ปราศนาการหายไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ขัดกับหลักสัจธรรม เราก็ควรจะเข้าใจยอมรับว่ามันเป็น ปกติธรรมดาธรรมชาติ เราจะไปรอว่านู้นเดี๋ยวปีหน้า ถ้าปีหน้าโรคภัยไข้เจ็บมันหมดแล้วปีหน้าเราถึงค่อยมีความสุข ปีนี้เราทนทุกข์ไปก่อน อันนี้ยิ่งไม่ใช่ แนวคิดทางพระพุทธศาสนา เพราะแนวคิดทางพุทธศาสนาก็คือว่าให้อยู่ที่ปัจจุบัน มีสติอยู่ปัจจุบัน ถ้าเรามีสติอยู่ปัจจุบันกำหนดอยู่ที่ปัจจุบันเราดับทุกข์ได้ในปัจจุบัน เราก็มีความสุขอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแม้โรคภัยไข้เจ็บมันจะยังไม่ปรัสนาการหายไป แม้ยังไม่มีวัคซีนไม่มียารักษาอะไรก็แล้วแต่ แต่เราดับทุกข์ได้ในปัจจุบันอันนี้คือ หลักธรรมนี้เป็นวัตถุประสงค์ ในการศึกษาพระพุทธศาสนา ไม่ใช่รอนู้นเดี๋ยวจะมีความสุขปีนู้นปีนี้แล้วทมทุกข์เหลือเกิน อันนี้ไม่ได้มีหลักอริยสัจสี่อะไรอยู่ ในหัวจิตหัวใจเลย คนมาวัดน้อยก็โอ้นี่ก็ วัดเหงาเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวนี่ก็มองไปก็ไม่เป็นหลักอริยสัจสี่เลย ไม่เป็นวิธีการมองที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อความแก้ทุกข์เลยเนี่ย ดูเหมือนว่าชาวพุทธเราเนี่ยหลักอริยสัจสี่เนี่ยเหมือนเป็นหญ้าปากคอก หญ้าปากคอกก็หมายความว่ายังไงมันอยู่ใกล้ตัวได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่เอาไม่เคยเอามาใช้เลย ยังทุกข์ยัง ดำผุดดำว่ายอยู่ใน ความคิดของตัวเองที่มันหลอกตัวเองอยู่ ความคิดอะไรเนี่ย คิดแล้วมันทุกข์เนี่ยจะคิดไปทำไมนะ ถ้าคิดแล้วแก้ทุกข์เนี่ยค่อยน่าคิดหน่อยนะเพราะมันตรงตามหลักอริยสัจสี่ คิดแล้วทุกข์คิดแล้วเพิ่มทุกข์ คิดแล้วเพิ่มความคาดหวังเพิ่มความทุกข์เนี่ยมันเป็นตัณหา แต่ถ้าเกิดคิดแล้วดับทุกข์ดับความคาดหวังมีสติอยู่ปัจจุบัน จิตใจมีภูมิคุ้มกันร่างกายมีภูมิคุ้มกัน อันนี้เรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่า ปฏิบัติตามหลัก เป็นมรรคที่ต้องคอยดำเนิน ไอ้เรื่องความคาดหวังนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ นอกจากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ก็พิจารณานะ มีญาติโยมบางทีบ่น เรื่องเด็กๆติดโทรศัพท์มือถือนะ เราก็บอกว่าโอ้มันไม่ใช่เฉพาะเด็กติดโทรศัพท์มือถือนะ เดี๋ยวนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ติดโทรศัพท์มือถือ คราวนี้ก็หลักอริยสัจสี่อีกนั่นแหละ เอาเราลองดูทำไมถึงติดโทรศัพท์มือถือ ถ้าเกิดว่าเฉพาะนะสื่อโซเชียลนะเฉพาะ Facebook นะ Facebook Twitter Instagram ต่างๆนะ ที่แต่ละคนอัปเดต status ต่างๆนะ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่ง แต่บางทีเพื่อนๆอัปเดต status เนี่ย เราก็จะไปได้ไปรู้ ว่าเขาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนจะทำอะไร ตอนนี้กำลังสวีทกับแฟนตอนนี้เลิกกับแฟนต่างๆเหล่านี้ ไอ้ความรู้สึกอย่างนี้ก็มีเป็นความรู้สึกว่าอยากรู้นะเรื่องของคนอื่น มาพิจารณาน้อมมาเป็นหลักธรรมะเป็นอริยสัจสี่คือความอยากที่จะไปรู้เรื่องของเขาเลย คราวนี้วางโทรศัพท์ไปแล้วก็รู้สึกว่าแหมเดี๋ยวไม่รู้เรื่องของเพื่อน คล้ายๆเหมือนกันกับ ในวงสนทนาหนึ่งที่ คุยกันนะเมาท์มอยนะคุยกันเรื่องเพื่อนนะคนนั้นมีแฟนคนนั้นเลิกกับแฟนคนนี้ ได้เงินเท่านั้นคนนี้ได้กระเป๋าใหม่อันนี้มาอวดกันนะ ลุกไปจากวงสนทนาแล้วก็รู้สึกแหมเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าในวงสนทนาเขาคุยอะไรกันไปถึงไหนแล้วก็อยากจะกลับมารู้ใหม่ ฉันใดก็ฉันนั้นนะ เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตคนอื่นเขาเหมือนกัน เขาจะมีแฟนเขาจะเลิกกับแฟนเขาจะแต่งงานเขาจะไปกินที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนอะไร ไอ้ความอยากรู้นั่นแหละมันก็เลยเป็นกิเลสที่ทำให้ คนเรามันก็เลยติด สื่อโซเชียลในส่วนหนึ่งที่เราอยากจะไปรู้เรื่องของคนอื่นนะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่มันเป็นสาระมีประโยชน์เป็นข่าวเป็นอะไรก็ไปติดอีก ไปติดคือไป ข้องแวะว่าเสพข่าวนี้ไม่ได้เอาข้อมูลเนี่ยเสพข่าวไปเอาอารมณ์นะก็ไปทุกข์ใจเศร้าใจ ไปเครียดกับ เรื่องราวต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงถ้าเรามีสติเราจะคิดวิเคราะห์สภาวะจิตใจของเราได้ อ่านจิตใจของเราได้ว่าที่เราอยากรู้ข้อมูลเนี่ย ของเพื่อนเขาเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรมีสาระอะไรไหม ถ้ามันไม่มีประโยชน์มีสาระก็เป็นเพียงแค่อารมณ์ แล้วก็เห็นว่าอ๋อถ้าขึ้นชื่อว่าความอยากเนี่ยท่านก็บอกแล้วความอยากคือตัณหาก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะอยากก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์มันจะไม่เกิดทุกข์ได้ไงกับมือสั่นเป็นประวิงแล้วอยากจะไปหยิบโทรศัพท์มาดูแล้วว่าเอ๊ะเพื่อนไปถึงไหนแล้วคนนั้นเป็นแฟนกันคนนี้เลิกกันคนนั้นกินคนนั้นเที่ยวอะไรเนี่ย มันก็เป็นทุกข์เห็นไหมเห็นใจที่เป็นทุกข์ไหม แต่ไอ้ส่วนที่เป็นข้อมูลสาระข้อมูลแก่นสารข้อมูลสาระก็ไม่ไปเอาเฉพาะสาระมาใช้ไปเอาอารมณ์มาด้วย คนนั้นทะเลาะกับคนนี้นะคนนี้ว่าคนนั้น ทะเลาะกันหมอทะเลาะกับประชาชนประชาชนทะเลาะกับหมอ นะทหารทะเลาะกับประชาชนประชาชนทะเลาะกับทหารทะเลาะกับนักข่าวเอาอารมณ์มา อันนี้เราก็ต้องมากรองเอาแต่ข้อมูลเราจะได้ไม่ตก เป็นเหยื่อของอารมณ์นะ ในเรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ ย่อมาได้อยู่ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเหมือนกัน สังเกตอารมณ์ของตัวเองเนี่ยได้ตีให้แตกนี่จะเข้าใจ แล้วคราวนี้พอเข้าใจคราวนี้เราจะเห็นเลยว่าอ๋อเนี่ยไอ้ทุกครั้งที่เราจะหยิบขึ้นมาเพราะความอยากเนี่ยอยากอะไรบ้างอยากเล่นเกมอยากดู หนังดูละคร อยากไปรู้เรื่องของคนอื่นอยากลุ้นหวยจะออกอะไรอยากจะดูหุ้นขึ้นหุ้นลง มันอยากทั้งนั้นนะ มันก็เลยร้อนทั้งนั้นใจคนมันก็เลยเร่าร้อน นี่ยังมีอาตมาภาพยังมีความคิดว่า เราต้องมีวิชา โซเชียลศาสตร์วิชาการใช้โทรศัพท์ เมืองนอกก็มีเขาก็มีวิชาหัดให้เด็กรู้จักออมหัดให้รู้เท่าทันกลอุบายของโฆษณา โฆษณาใน หน้าหนังสือพิมพ์โฆษณาตามสองข้างถนน โฆษณาตามห้างนั้นต่างๆหรือแม้แต่โฆษณาในมือถือ หัดให้เด็กรู้จักการลงทุน หรือบางประเทศมีวิชา มีวิชาที่เรียกว่าเกี่ยวกับกฎหมายนิติศาสตร์เบื้องต้น เด็กก็จะรู้สิทธิหน้าที่ของเรา เราเกิดมาเป็นประชากรเป็นคนแล้วเนี่ย เรามีสิทธิอะไรบ้างตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ หรือตามหลักสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติ ตอนเด็กๆมีการลงชื่อนะปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน อันนี้ก็เป็น วิชาต่างๆที่เด็กในประเทศต่างๆเขาเรียนกัน อาตมาภาพยังมีความคิดว่าต่อไปเขาคงจะต้องมี วิชาโซเชียลศาสตร์นะสื่อทางโทรศัพท์มือถือสื่อทางดิจิตอล ให้รู้เท่าทันเหมือนเรารู้เท่าทันคนนะคนจะมาทำร้ายเราเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีนะเด็ก พาเด็กผู้หญิงไปเรียนเทควันโดเด็กผู้หญิงไปเรียนมวยไทยอะไรต่างๆให้รู้จักการปฏิเสธนะรู้จักการขัดขืน ถ้าเกิดอยู่ในภาวะคับขันที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน นะไม่ใช่ <coughs> ยินยอมเขาต่างๆไม่รู้จักที่จะปฏิเสธไม่กล้าปฏิเสธ เพราะว่าบางทีในสังคมไทยเราสอนให้เด็กเนี่ยยอมผู้ใหญ่อย่างเดียว เด็กต้อง ยินยอมต้องโอเคอย่างเดียวผู้ใหญ่สั่งซ้ายหันขวาหัน เด็กก็ไม่รู้จักการปฏิเสธก็ไอการที่ไม่รู้จักการปฏิเสธ มันก็นำภัยมาสู่ตัวเด็กเหมือนกัน งั้นบางทีก็ในต่างประเทศก็มีวิชาที่จะสอนให้เด็กเอาตัวรอดอย่างนี้และสื่อโซเชียลก็ต้องต่อไปก็คงจะต้องมีวิชาที่จะให้รู้เท่าทัน อันใดเป็นสาระอันใดไม่เป็นสาระ <coughs> อันใดเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อันใดเป็น ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์เขาก็เรียกว่า <coughs> คอนเทนต์ขยะนะ คอนเทนต์ขยะอะไรเป็นคอนเทนต์ขยะบ้าง สร้างมาเพื่อที่จะเรียกยอดวิวเฉยๆ <coughs> อันนี้ก็ ต้องฉลาดรู้เท่าทัน อันนี้โยมมาทำบุญก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ก็ฝากข้อคิดเอาไว้เรื่องตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ตนที่จะเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ดีก็คือตนที่ฝึกแล้ว ฝึกแล้วทั้งการงานทางโลกแล้วก็ฝึกแล้วทางภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้รู้เท่าทันภัยต่างๆที่เข้ามานะ ภัยทางร่างกายส่วนหนึ่งภัยทางจิตใจส่วนหนึ่งด้วยนะ เจริญพร